สวัสดีครับ ผมแอดมินเอกนะครับ จากเว็บไซต์ itithai.com นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง Windows 8.1 นะครับสำหรับใครที่ไม่เคยลง Windows 8.1 เมื่อได้ดูวิดีโอนี้นะครับ ก็คุณก็สามารถไปลง Windows เองได้เลย แต่สำหรับใครที่เคยลง Windows XP หรือ Windows 8 Windows XP หรือ Windows 7 มาก่อนนะครับ Windows 8.1 นั้นก็ลงเหมือนกับ XP กับ Windows 7 นั่นแหละครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนที่จะลง Windows 8.1 นะครับ ก็คือ อันนี้จะเป็นวิธีการสอนนะครับ Windows วิธีการลง Windows 8.1 นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือโน้ตบุ๊กหรือ PC ของเรานะครับ อันดับ 2 คือแผ่น DVD แผ่น Windows นะครับ แผ่น Windows 8.1 หรือ USB ที่เป็น Windows 8.1 ก็คือตัวนี้เป็นตัวการทำติดตั้งไฟล์ Windows 8.1 แบบใช้ USB นะครับ หรืออันดับที่ 3 นะครับ เป็น driver ต่างๆ อาทิเช่น driver การ์ดจอนะครับ ผมจะพามาดูวิธีการลง Windows 8.1 เลยแล้วกันนะครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้ผมเขียนเป็นเนื้อหาเอาไว้ในเว็บไซต์ของผมเองนะครับ เป็นวิธีการลง Windows 8.1 แต่วันนี้ผมจะมา อัดวิดีโอสอนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ว่าวิธีการลงเป็นแบบไหนนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือเราต้องเข้ามา ทำการปรับ ใน BIOS ก่อนนะครับ ให้บูตจากแผ่น DVD เป็นอันดับแรกก็คือขั้นตอนแรกก็คือ เราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นพอเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาก็ให้กดปุ่ม delete ที่คีย์บอร์ด หลายๆ ครั้งนะครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาในหน้า BIOS ให้เองอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แท็บ Boot นะครับ เลื่อนปุ่มซ้ายขวาลูกศรนะครับ ซ้ายขวาในคีย์บอร์ดของเรานะครับ มาที่แท็บ Boot จากนั้นจะเห็นได้ว่า เราต้องมาปรับ CD-ROM Drive ให้เป็นอยู่อันดับบนสุดนะครับ วิธีการปรับก็คือกดลูกศรขึ้นลงบนคีย์บอร์ดนะครับ สมมติผมต้องการปรับให้ CD-ROM ขึ้นมาอยู่ ลงมาอยู่ด้านล่างก็คือกดเครื่องหมายลบนะครับแต่ถ้าต้องการให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ก็แค่กด ปุ่มบวกขึ้นมานะครับ ก็คือให้ CD-ROM อยู่อันดับแรก Hard Drive ของเราก็คือดิสของเราอยู่อันดับ 2 นะครับ หลังจากนั้นมาที่แท็บ Exit นะครับ แล้วก็กด Exit Shape Save and Change นะครับ ปุ๊บ นะครับ แล้วก็กด Yes จากนั้นเมื่อเราใส่แผ่นนะครับ แผ่น Windows 8.1 ไปลงไปนะครับ ตอนที่เวลาเราบูตคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ เวลาที่เราบูตคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ ถ้าเราเห็นคำว่า Press any key to boot from CD or DVD นะครับ ให้กด Enter ไปหนึ่งครั้ง จากนั้นมันจะบูตเข้ามาในหน้าติดตั้งของ Windows 8.1 นะครับ อันนี้จะเป็นหน้า Windows Setup ของ Windows 8.1 นะครับ Language to install ก็คือให้เลือกเป็น English Time and Current Format ก็ให้เลือกเป็นไทยนะครับ Keyboard Input Method นะครับ ก็ให้เลือกเป็นไทยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดจากนั้นก็กด next แล้วก็เลือก install now จากนั้นรอสักครู่นะครับ มันจะเป็นการ Setup is starting ก็คือเป็นเริ่มการติดตั้งนะครับของ Windows 8.1 ตรงนี้น่าจะเป็น License Term นะครับ ก็ให้ติ๊กที่ I accept license term นะครับ เป็นการยอมรับ license ของ Microsoft ติ๊กเสร็จแล้วจะขึ้นปุ่ม next ก็ให้กดปุ่ม next เข้าไป ในหน้า which type of install do you want ให้เลือกเป็น custom install Windows only ที่เป็น advanced นะครับ อันล่างนะครับ คลิกไปทีหนึ่ง จากนั้นเราจะเข้ามาเห็นฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ ว่าฮาร์ดดิสก์ของเรามีขนาดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมมีฮาร์ดดิสก์อยู่ลูกหนึ่ง ซึ่งมีขนาด 100 จิก สมมุติผมต้องการสร้างไดรฟ์ C 50 จิกไดรฟ์ D 50 จิกเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงไดรฟ์ C ผมแนะนำให้เป็นที่ 100 จิกนะครับ สมมุติ อันนี้ผมสมมุติว่าผมต้องการสร้างที่เป็นไดรฟ์ C 50 จิกนะครับ พอดีพื้นที่ผมเหลือแค่ 100 จิกนะครับ ไดรฟ์ C 50 ไดรฟ์ D 50 นะครับ ก็คือวิธีการสร้างไดรฟ์ C ก็คือกด new จากนั้นก็ใส่ขนาดไดรฟ์ C ไป อันนี้หน่วยเป็นเมกนะครับ ก็วิธีการคำนวณก็เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ เอา 50 เป็นตัวตั้งต้นนะครับ จากนั้นคูณ 1024 1024 นี่คือเป็นค่า fix ตายตัวนะครับ ก็คือเอาจำนวนที่เราอยากได้ก็คือ 50 มาคูณกับ 1024 ได้เท่าไหร่ 51200 นะครับ ก็ให้เราพิมพ์ไปเลย 51200 อันนี้คือ 50 จิก จากนั้นกด apply นะครับ แล้วก็กดโอเค จะเห็นได้ว่าพอเราสร้างขึ้นมาเราจะขึ้นเป็น partition 2 ที่เป็น type ที่เป็น primary ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราจะสร้างได้ดีก็คือแค่กดไฮไลท์ไปที่พื้นที่ unallocate space จากนั้นก็กด new อีกรอบหนึ่ง จากนั้นก็กด apply เลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เหลือก็ประมาณ 50 จิกนะครับ ก็กด apply จากนั้นเราจะได้ 2 partition มานะครับ ก็คือเป็น partition ที่ type ที่เป็น primary กับ primary partition 2 กับ primary partition 3 นะครับ ส่วน type ที่เป็น system นี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดมาที่ primary ตัวแรกนะครับ ก็คือ primary 2 ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กด format แล้วก็กดโอเคเพื่อเป็นการ format data จากนั้นก็ไฮไลท์มาที่ partition 2 เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราจะลง drive C ลง OS ที่ drive C นะครับ ก็ให้เลือกเป็น partition 2 นะครับ คือ partition ดู primary นะครับ มี primary มี 2 ตัว ตัวบนผมจะให้เป็น drive C ก็คือเลือกตัวบนนะครับแต่ตัว system นี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ผมก็เลือกเป็น primary ตัวกลาง จากนั้นก็กด next จากนั้นก็รอการติดตั้งของ Windows นะครับ Windows กำลัง installing Windows นะครับ ก็รอประมาณไม่นานนะครับ เราอาจจะเดินไปเดินมาแถวนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็นั่งรอสักครู่นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยนะครับคอมพิวเตอร์จะ restart ตัวเองนะครับ ก็คือ restart 5 4 3 2 1 นะครับ จากนั้นคอมพิวเตอร์จะ restart ตัวเองนะครับนะครับ Please enter key to from boot from CD ตรงนี้เราไม่ต้องกด enter แล้วนะครับ ปล่อยให้มันเข้าไปในหน้า Windows เองอัตโนมัตินะครับ ช่วงระหว่างนี้อย่าเพิ่งถอดแผ่น DVD นะครับ เรายังติดตั้งยังไม่เสร็จนะครับ รอจนกว่าติดตั้งเสร็จนะครับ ถึงจะสามารถถอดแผ่น DVD ออกได้นะครับพอหลังจากที่ Windows 8.1 Restart ตัวเองขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นในหน้า Setting ที่เป็น Personal นะครับ ให้เราเลือกสีที่เราต้องการสำหรับธีม Windows 8 นะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นสีม่วงละกันนะครับแค่เลื่อนเนี่ยครับ เอาเมาส์ของเราคลิกไปนะครับ หลังจากนั้นตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ผมขอตั้งเป็นว่า เป็น itithai.com นะครับ เป็นแค่ itithai เมื่อเราตั้งชื่อคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด next พอเราเข้ามาในหน้า Setting นะครับ Setting ตรงนี้ให้เลือกเป็น Use Express Setting นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ ในหน้านี้นะครับให้เราเลือกเป็นตรงนี้เราจะไม่ sign in เป็น account ของ Microsoft นะครับ ที่เป็น @hotmail หรือ @outlook.com นะครับ ให้เราเลือก create a new account ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เลือก sign in without Microsoft account นะครับ คือเป็นการสร้าง account ภายในเครื่องของ Windows ของเราเองเหมือน Windows 7 หรือ Windows XP นะครับ โดยเราจะไม่ทำการ sign in เป็นอีเมลนะครับ เราไม่ทำการ sign in เป็นอีเมลนะครับ เราจะทำการสร้างชื่อ account ปกตินะครับ ที่เป็น account local นะครับ จากนั้นให้เลือก sign in without Microsoft account นะครับ จากนั้นให้ตั้งชื่อของเรานะครับ ก็คือใส่ชื่อ password confirm password แล้วก็ password ในกรณีที่เราลืม password ตัวข้างบน 2 ตัวนี้นะครับ เมื่อเราใส่ password เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรา กด finish นะครับ เป็นการสร้าง account เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น Microsoft จะพาเข้า to Welcome to Windows 8.1 นะครับ หลังจากนั้นก็รอดูสกรีนต่างๆนะครับ ก็รอจนไป เรื่อยๆ จนกว่าจะถึงหน้า Windows 8.1 แล้วกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น Introduction พวก install your app ต่างๆ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้หน้าจอของ Windows 8.1 นะครับ ซึ่งหน้าจอของ Windows 8.1 นั้นจะมีอยู่ 2 โหมดนะครับ โหมดนี้เขาเรียกว่าเป็นโหมด Modern UI นะครับ หรือถ้าเรากดไปที่ Desktop นะครับ มันจะเป็น Windows Mode นะครับ ก็คือ Windows Mode เหมือน Windows XP หรือ Windows 7 ที่เราคุ้นเคย นะครับ อันนี้ หลังจากนั้นก็ให้เรามาลงติดตั้งพวก driver ต่างๆของ Windows 8.1 นะครับ ซึ่งเราก็ทำการเอาแฟลชไดรฟ์ที่เก็บ driver ต่างๆ เอามาเสียบแล้วก็โหลดแล้วก็ดับเบิลคลิกลงนะครับ หลังจากนั้นก็ Activate Windows ตามปกตินะครับ วันนี้ผมก็ขอจบวิธีการลง Windows 8.1 เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ